อปรจักขาชาติกาเสเหตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
กราบนมัสการ พระอาจารย์ทวีศักดิ์โชติโก เจ้าวาดวัดท่าเต้น ตลอดจนพระเถรานุเถระ และสามเณรทุกรูปที่ร่วมประกอบพิธีหน้าที่แห่งนี้ และขอกราบเรียน ท่านผู้ใหญ่ธนกรทิวิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 บ้านท่าเต้น และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผม นายกิติภูมิสอนข้อกลาง ได้รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพ ให้มานำเรียนชีวประวัติเพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่คุณพ่อประสิทธิ์โนนทนำผู้วายชน สำหรับชาติกำเนิด คุณพ่อประสิทธิ์โนนทนำนั้น เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2500 ที่บ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดย เป็นบุตรของคุณพ่อพุทธ คุณแม่สายโนนทนำ และมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 4 คน ดังนี้ 1. คุณพ่อประสิทธิ์โนนทนำ ผู้วายชน 2. คุณแม่นางโนนทนำ 3. คุณแม่เรียงเรืองสุธี และ 4. คุณแสวงโนนทนำ เสียชีวิตแล้ว สำหรับด้านการศึกษานั้น ท่านสำเร็จการศึกษาเพียงแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนบ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ก็ได้ช่วยเหลือ ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรมเรื่อยมา จนอายุร่วงได้ประมาณ 21 ปี ท่านก็ได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ชาติ โดยการเป็นชายชาติทหาร ที่ผ่านศึกสนามรบ ระหว่างคอมมิวนิสต์ในช่วงนั้น จนท่านได้รับสมญานามว่านักรบนาแก่ จนกระทั่งท่านปลดประจำการ ท่านก็ได้มาพบรักกับหญิงสาวผู้หนึ่งที่อยู่ณบ้านเดียวกัน นั่นก็คือคุณแม่เย็นโนนทนำ และก็ได้ตกลงปรงใจกันแต่งงานออกเรือน ออกมาสร้างครอบครัว และจากนั้นด้วยความ แห้งแล้งยังผืนแผ่นดินที่ราบสูงเทือกเขาภูพาน ทางคุณพ่อคุณแม่ของท่านก็ได้พาอพยพย้ายถิ่นฐาน มาสู่ เมืองแห่งดินดำน้ำชุ่มที่คนอีสานรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็คือจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ท่านย้ายมาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 มาลงหลักปักฐาน ที่บ้านพรสวรรค์ตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน แล้วก็ประกอบอาชีพทำเกษตรกรรม และก็ได้มี บุตรธิดาร่วมกัน ด้วยกันทั้งหมด3คนดังนี้ 1. นางสาวอ้อมจิตจบมรุมปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น 2. นางสาวนิสราโนนทนำ ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว และ 3. นายชัยวิชิตโนนทนำ ปัจจุบัน บวชเป็นสามเณรแล้วก็ ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ท่านก็ได้ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความขยันขันแข็งสร้างฐานะครอบครัว จนมีบ้านที่ดิน รถเหมือนกับใครๆเขา และในปีพุทธศักราช 2530 ท่านก็ได้ย้าย จากบ้านพรสวรรค์เข้ามายังถิ่น ที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือที่ตั้งที่ท่านอยู่ในบั้นปลายชีวิต นี้ก็คือบ้านท่าเต้น ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว สร้างครอบครัวสร้างฐานะ ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกันมากับภรรยาคู่ชีวิต ได้มีการส่งเสริม ให้บุตรนั้นได้มีการเล่าเรียนการศึกษาที่ดีจนจบมามีการงานทำที่มั่นคงท่านเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีพูดเพราะอารมณ์ดีคุยสนุก เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย ชอบช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์งานสังคมชุมชน บ้านวัดโรงเรียน ด้วยดีเสมอมา จนที่ไว้วางใจและเป็นที่รักใคร่ของญาติมิตรสหายงานที่ท่านชื่นชอบเป็นพิเศษนั้นก็คือการหว่านแหใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตโดยการน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักเลี้ยงสัตว์ อยู่ที่ทุ่งนากับภรรยาคู่ชีวิตของท่าน และเหตุการณ์ที่นำไปสู่ การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวนนทนำ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ท่านและ บรรดาเพื่อนฝูงญาติมิตรก็ได้ชักชวนกันไปทำธุระ ยังในตัวอำเภอเขาฉกรรจ์ แต่ เคราะห์ร้ายนะครับท่านก็ทราบกันดีไปไม่ถึงที่หมายเหตุรถกระบะพลิกคว่ำลงข้างทาง ทำให้ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส รถโรงพยาบาลมูลนิธิอาสาพลเมืองดี รีบนำส่งโรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ ท่านก็ได้ไปฟื้นที่โรงพยาบาลอีกครั้ง แต่ เหนือความสามารถของแพทย์โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ ก็ได้นำส่งไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอีกครั้ง และได้ทำการรักษาพักฟื้น แต่ด้วยอาการ ไม่ดีขึ้นเนื่องจากการบาดเจ็บภายในและท่าน ก็ได้จากไป นะด้วยอาการอันสงบณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ในวันที่ 27 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 เวลา 1:27 น.สิริอายุ 65 ปี 11 เดือน 17 วัน ยังความโศกเศร้าเสียใจมาแก่ครอบครัวโนนทนำ บุตร ภรรยา ญาติมิตรสหายทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั้นก็ต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ถูกการเกิดการเจ็บความแก่เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้งถึงการกำหนดแล้วก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาท่านจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่คุณงามความดีอยู่เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งในโลกภายหน้าในสัมปรายภพ หากอกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมที่ไม่ดี ที่คุณพ่อประสิทธิ์นนทนำได้ล่วงเกินแก่ท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่ได้เจตนาก็ดี ขอท่านทั้งหลายนั้นได้โปรดอโหสิกรรมแก่คุณพ่อประสิทธิ์โนนทนำด้วยเถิดและกุศลกรรมใด ที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณพ่อประสิทธิ์ โนนทนำนั้นได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และได้บำเพ็ญมา ตลอดถึงบุญกุศลบุตรธิดาและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทางทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยอำนวยผลดลบันดาล ให้คุณพ่อประสิทธิ์ โนนทนำไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ลำดับถัดไป กับผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดยืนนั่งตามอัธยาศัยเป็นเวลา1 นาที เพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ ลำดับถัดไป กับผมจะขอนำพาทุกท่านเข้าสู่ห้วงของการพิธีทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญคุณพ่อบุญตาสอนโคกกลาง แล้วก็คุณสุทินเชื้อนินทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ นิมนต์นะครับ พระคุณเจ้าสองรูป รูปที่หนึ่งนะครับ พระประยูรสังโส รูปที่สอง พระประเสริฐศักดิ์เปตุตะจิตโต เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ชุดที่สองขอเรียนเชิญคุณพ่อสวัยสองศรี และคุณครูสุขสันต์สันทารุณัย เป็นผู้ขึ้นวางผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูป รูปที่หนึ่ง พระอรุณทิตวินโย รูปที่สอง พระตันสาโม ขอกราบนิมนต์ครับ ชุดที่สามขอเรียนเชิญคุณประเวศพาหะ และท่านผู้ช่วยสุภชัยเหล่าดีทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระบัวผันสาธโร และพระวีรวัฒน์ธรรมกาโม เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดที่ 4ครับ คุณพ่อทอง เหลี่ยมแก้ว และท่านสมาชิกอบต.จันยาระมัดจิต เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับ บอกตาหน่อยครับ ท่านก็ไม่เคยเนาะนะครับ แนวปฏิบัติก็คือถ้ามาแล้วนะครับก็ทำความเคารพทาง ท่าน ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ยกมือไหว้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คำนับทางท่านประธานหรือว่าจะไหว้ก็ได้นะครับแล้วก็ เดินนะครับขึ้น สู่เมรุนะครับ ก็ เคยแต่ไปร่วมงานเนาะไม่เคยได้เป็นเจ้าภาพเนาะนะครับก็จะได้ เป็นประสบการณ์นะครับ ค่อยๆเดินเด้อนะครับ ขอกราบนิมนต์นะครับพระคำรณตปะคุโน และพระบุญหนาปุญญมโนเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ครับลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ คุณเฉลิมละมัดจิตขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระสุเทพภูริปัญโย เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับเหลือไตรสุดท้าย นะครับเป็น ไตรมหาบังสุกุลนะครับจากทางท่านประธานเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่ธนกรทิวินประธานในพิธีเป็นผู้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล และเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ ของคุณพ่อประสิทธิ์นนทนำเรียนเชิญครับ นิมนต์ท่านพระอาจารย์ทวีศักดิ์โชติโก ประธานฝ่ายสงฆ์กราบนิมนต์ครับ ตอนนี้ให้ทางท่านประธานนะครับ ในพิธีได้กระทำพิธีการฌาปนกิจเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ นิมนต์นะครับทางท่านพระเดชพระคุณเจ้านะครับตลอดจนสามเณรนะครับทุกรูปนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับเพื่อเป็นการ โปรดคุณพ่อประสิทธิ์โนนทนำเป็นครั้งสุดท้าย นะครับขอกราบนิมนต์ครับหลักปฏิบัติในการกระทำฌาปนกิจศพ เรื่อยมาของ ชาวบ้านบ้านท่าเต็นท์นะครับ และวัดแห่งนี้นะครับ สำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ ขอความกรุณาเนาะนะครับก็ขึ้นทางบันไดซ้าย นะครับแล้วก็ทางท่านสุภาพบุรุษนะครับก็ขึ้นบันไดขวาแล้วก็ลงยังบันไดหน้านะครับรับของชำร่วยนะครับแล้วก็รับการขอบพระคุณนะครับจากทางคณะเจ้าภาพ ที่ท่านได้อุตส่าห์นะครับเดินทางมา ให้กำลังแรงใจมาร่วมพิธีฌาปนกิจในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องนะครับชาวบ้านท่าเต้นนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง บ้านใกล้บ้านไกลนะครับที่ได้เดินทางมา ในไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับหน้าที่ศาลาธรรมสังเวชแห่งนี้เป็นเวลา3 คืนด้วยกันแล้วก็ทางคณะเจ้าภาพในการมาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดศพนะครับ แล้วก็ทางเจ้าภาพพวงหรีดนะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆเจ้าภาพ แล้วก็ทาง พี่น้องของเรานะครับที่ได้มาร่วมพิธีฌาปนกิจในวันนี้นะครับครู่หนึ่งนะครับหลังจาก เสร็จพิธีวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ เป็นพิธีเผาจริงในลำดับต่อไป หากพี่น้องนะครับท่านใดไม่รีบสักเกินไปเนาะนะครับก็อยู่รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกโปรยปลายเนาะก็ระวังลื่นนิดนึงนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับที่จะ เดินทางกลับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานมาช่วยงาน ไม่ว่าทางเป็นคณะครูนักเรียนนะครับจากโรงเรียนบ้านท่าเต้นนะครับที่ได้มาช่วยการช่วยงานในการเสิร์ฟน้ำนะครับดูแลความเรียบร้อย ทาง ผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดชรบหมู่บ้านนะครับที่ได้ มาช่วยในการตระเตรียมงานนะครับดูแลความเรียบร้อยในงานพิธีแห่งนี้นะครับ ขอบคุณทางคณะแม่ครัวนะครับทุกท่านที่ได้ จัดเตรียมอาหารนะครับน้ำนะครับไว้ต้อนรับแขกเหรื่อของเรานะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทาง ท่าน เจ้าถิ่นเนาะนะครับท่านพิธีกร ในพื้นที่นะครับที่ได้ให้โอกาสทางกับผมได้มาทำพิธี เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อประสิทธิ์ โนนทนำในวันนี้ หากแม้นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผม ในระหว่างกระทำพิธีเนาะนะครับ ผิดพลาดไปประการใดนะครับไม่ว่าจะเป็นการขานชื่อเอ่ยนามชื่อยศ นามสกุลของท่านผิดไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อไปนะครับ ขอยกเวทีนี้ให้กับทางท่านพิธีกรอีกท่านหนึ่งเนาะนะครับสำหรับผมนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมพิธีกรนะครับในนามตัวแทนของคณะเจ้าภาพนะครับ เป็นตัวแทนของบุตรธิดาของคุณพ่อประสิทธิ์ นนทนำนะครับ ซึ่งท่านได้เดินทางมาจากข้างนอกนะครับมีความตั้งใจ ว่าวันนี้นะครับจะมาร่วมบำเพ็ญกุศล ในสิ่งที่ท่านพอทำได้นะครับสื่อสารให้บรรดาพี่น้องบรรดาญาติที่เคารพนะครับรับเรียบเรียงขั้นตอนต่างๆในงานฌาปนกิจของคุณพ่อประสิทธิ์ นนทนำซึ่งได้